สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องหลอดมาแล้ว วันนี้หลอดจะมา นำเสนอ ตลาดหาดบางแสนนะครับผมเนาะวันนี้ก็ชมทะเล วันนี้จะพากินพาเที่ยวเด้อวันนี้ นี่คือบรรยากาศนะครับ เป็นตลาดจัดใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับผม สมัยแต่ก่อนผมมาน่ะจะไม่เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแค่เป็นถนนเล็กๆวิ่งเข้า นะครับผม แล้วก็ แต่ตอนนี้เขาจัดใหม่ทั้งหมดเลย นะครับผมเนาะ เป็นสถานที่ใหญ่กว้างเลยนะครับผมเนาะ ตรงนี้ นะ เอฟ ซี เนาะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกตรงนี้นะผม ตั้งแต่เขาสร้างมาผมก็เพิ่งเคยมานี่แหละ นานหลายปีแล้ว นะครับผม นี่ก็จะมีอาหารทะเลนะครับผมตรงนี้ก็มีพวกปลา นี่คือบรรยากาศนะครับผม นี่จะเป็นปลาตากแห้งนะครับ แต่นี้ก็จะมีปลาอาหารทะเล อันนี้ก็จะเป็นหอยดองนะครับ โลห้าสิบบาท แมงกระพรุน พอน้ำจิ้มนะครับร้อยเดียว อันนี้เป็นหอยตลับ สามโลร้อย นี่หอยแครงลูกเล็กกว่านี้ ร้อยหกสิบบาทนะครับ หอยแมงภู่ นี่เป็นทอดมันนะ อ๋อ นี่เป็นทอดมันนะครับผม เห็นไหม ฮะ เสร็จแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นปลาทูมันปลาทูหอม แพ็คละ แพ็คละห้าสิบ ทูมันทูหอมเหรอ อืม ไม่เค็มใช่ไหมคะ
ไม่เค็มค่ะปลาทูหอมมันจะเค็มค่ะ ปลาทูมันมันไม่เค็ม
อ๋อ ทูมันไม่เค็มเหรอ ครับครับ ข้าวหลาม กินไหมข้าวหลาม ข้าวหลาม เนี่ย เอานมจากเหรอ
จากห้ามัดร้อยค่ะ
เอา เอากี่มัดอ่ะเอาเยอะไหมมัดเดียวฮะ เอานมจากสองมัด นมจากห้ามัดร้อยเอาแค่สองมัดพอ ครับผมเนาะ
สองมัดใช่ไหม
สอง
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้ะ ไป
โอ้ยพี่ดูก่อนได้นะครับ
หมึกหมึกกระดองเหรอพี่
ลองพี่แน่นๆเลยจ้ะกรอบเลยพี่กรอบกรอบเลย
อ๋อ โอ้นี่หมึกไข่เหรอ
แต่เดียวแต่พี่ไข่เต็มตัวเลยจ้ะ
เหรอ
อันนี้ไข่แน่นๆเลยครับพี่
หมึกหมึกไข่แดดเดียว
ไข่เต็มตัวจ้ะ รับมือรับย่างด้วยจ้ะ
ครับรับมือย่างไหมพี่
อันนี้แดดเดียวเปล่าไม่ได้เดียว
ไม่ได้ตักเหรียญครับ
เหรอ
ครับไม่ได้ตักเหรียญครับ
แต่เดียวจ้ะ
อ๋อ
แค่ซื้อพี่แค่ซื้อ
เหรอ ครับครับ
หวานไหมย่างอร่อยนะพี่
หอยหวานหอยหวานเหรอ
หวานจำๆเลยพี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยนี่พี่ตัวเรียบเลย
อือฮึครับ
ขากลับอย่าลืมอย่าลืมนะครับ
ร้านเจ๊จุ้ยนะครับผมเนาะจำหน่ายอาหารปูม้าปูทะเลนะครับผมเนาะเจ๊จุ้ยนะครับผมเนาะ
นี่คนละร้านแล้วครับพี่
อ่า กุ้งครับผม
ลืมแวะนะพี่จ๋า
นี่ไง ใครเข้าแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้หลอดด้วยนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม